ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ตรัสแล้วว่าจงหาหน้าของเรา จิตใจของข้าพระองค์ทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์แสวงพระพักตร์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโรมบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ท่านจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์เจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอตัณหาของเนื้อหนัง และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่ สาม ข้อที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน อาเมน ในวันต่อวันกับพระเยซูได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาพักของเราเมื่อเริ่มต้นวันใหม่ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้ามีเราเป็นดั่งเครื่องแต่งกาย ที่เจ้าสวมใส่ไว้ทั้งวัน คนส่วนใหญ่มักจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลังจากที่ตื่นขึ้นในตอนเช้า เช่นเดียวกัน หากเจ้าให้เราเป็นดั่งเครื่องแต่งกายของเจ้าโดยการอธิษฐาน พูดคุยกับเราเร็วเท่าใด เจ้าก็จะเตรียมตัวเองให้พร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในวันนี้ได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นการให้เราเป็นดั่งเครื่องแต่งกายของเจ้าหมายถึงการมีความคิดจิตใจที่เหมือนกับเรา จงทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมความคิดของเจ้า จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในเสียใหม่ แล้วเจ้าจะมีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะเผชิญกับผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะนำมาให้พบกับเจ้า ลูกเอ๋ย จงให้ความคิดของเจ้าอยู่ในเรา นี่เป็นวิธีเตรียมตัวให้พร้อมในแต่ละวันที่ดีที่สุด การฝึกให้ตัวเองมีวินัยในเรื่องนี้ จะนำความยินดีและสันติสุขมาสู่เจ้า และผู้คนรอบข้างเจ้าด้วย อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ไม่มีวันไปไหนโอ้ รักพระองค์ ติดตรึง ไว้ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน มีพระองค์เข้าใจเรานั้น ไม่มีวันไปไหนโอ้ รักพระองค์ ติดตรึงไว้ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน มีพระองค์เข้าใจเรานั้น ไม่มีวันไปไหน โอ้ รักพระองค์ ติดตรึงไว้ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน มีพระองค์เข้าใจเรานั้น ไม่มีวันไปไหน โอ้ รักพระองค์ ติดตรึงไว้ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน